สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมเนาะก็ในช่วง2ทุ่มเนาะ2ทุ่มครึ่งเนาะครับก็ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่มีโชคในแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับพี่ๆก็แตก3ตัวนะครับเนาะแตก3ตัวโต๊ดนะครับแล้วก็ ผมเน้นให้ด้วยเนาะนะครับก็คือวงกลมไว้ให้นะครับสำหรับ3ตัวเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเม็ดเดียวให้วิ่งรูดที่3นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆของเรา แนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ลาวกาชาดผมให้9กับ3ไปรูด9ผลที่ออก911กับ08นะครับอันนี้หลุดไปนะครับเนาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้2กับ7ผลที่ออก08507นะครับของเรา07ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะให้76 77นะครับออก07ใครรูดที่7นะครับเข้าไปที่77ส่วนนะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนนี้ให้2กับ6ผลที่ออก07633นะครับ2ไม่มาใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่76นะครับ มาแค่เลขเด่นกับเลขรูดนะครับเราหลุดไป1รอบนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของ ค่ำคืนวันที่ 20 นะครับก่อนไปรับชมแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลข0กับเลข6สายรูด ให้ไปที่เลข6 61 68 69 01 06 09นะครับ3ตัว068นะครับผมตามนี้ ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมได้เลข0นะครับกับเลข4สายรูดนะครับให้ไปที่เลข0 05 04 08นะครับ 45 47 48นะครับ3ตัว3ตัวให้ไปที่408นะครับผม หุ้นดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์ ผมได้เลข8กับเลข2นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข8นะครับ83 84 86 23 24 26นะครับ3ตัวผมให้ไปที่284นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่เนาะนะครับ ลาว VIP ลืมวงไว้ให้นะครับ08 05 45นะครับ นี่เลยนะครับใครชอบเนาะสายเจาะก็ตรงปากกาวงไว้ให้นะครับหรือท่านใดชอบตัวเด่นวิ่งรูดนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเนาะเข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ